สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป ดวงความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการทำนายครึ่งปีแรกนะคะ ของชาวลัคนาราศีมีนค่ะนะคะ ชาวมีนนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับคุณเป็นปีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะว่าคุณจะมีเสามาทับลักด้วย นะคะ เป็นปีที่ดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเกณฑ์พิเศษนะคะ เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์พิเศษ แล้วก็ต่อให้ปลายปีอีกนะคะ ดาวพฤหัสก็จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะคะ ได้ทั้งมหาอุดได้ทั้งอุดมเกณฑ์เลยนั่นคือปลายปีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างในช่วงครึ่งปีแรก ชาวราศีมีนค่ะ จุดเปลี่ยนของคุณอะนะคะเอ่อต้องควรระวังมากๆ เพราะว่าคุณยังมีดาวเอ่อเรียกว่า ดาวราหูทับลักอยู่นะคะ ดาวราหูทับลักเนี่ยเรื่องของอารมณ์ความรักโลภโกรธหลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วยิ่งช่วงจังหวะที่ดาวเสาร์มาทับด้วยนะคะ อันนั้นยิ่งเปลี่ยนแปลงใหญ่เลยค่ะนะคะ จุดเปลี่ยนมานะคะ เพราะว่าดาวเสาร์มาทับลักช่วงที่จังหวะย้ายมา สิบเก้า พฤษภาคม ช่วงนี้นะคะ ยังมีดาวศุกร์นะคะ ยังมีดาวศุกร์ทับลักคุณอีกนะคะ ศุกร์กับเสาร์คู่เส้นศัตรูจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มาอยู่แล้วนะคะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยทับลักของคุณตั้งแต่ต้นปีนะคะ เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนแปลงโดยตรงนะคะ จุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะสำหรับ ใครที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังก็คือใครที่ไม่ใช่คู่นะคะ ก็ต้องมีเกณฑ์การจบการเลิกลาต่อกันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะคะ ก็ต้องเป็นปีที่คุณอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆนะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้เรามาว่ากันค่ะ ในตามคำพยากรณ์ของไพ่ยิปซีนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะเป็นการพยากรณ์แบบไพ่ยิปซีนะ นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะ ในปีนี้ปีใหม่นะคะ ในปีใหม่เป็นปีที่ดีเป็นปีทองนะคะ เป็นปีของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ของชาวมีนค่ะนะคะ ชาวมีนคู่รักครอบครัวนะคะ คู่รักครอบครัวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ หมายถึงชีวิตความเป็นอยู่ นะคะ ครอบครัวหรือในเรื่องของหน้าที่การงาน การทำมาหากิน คุณจะมีโอกาสทางเลือกใหม่ๆ โอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น คู่รักครอบครัวเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของบ้าน นะคะ เพราะว่าครึ่งอย่างน้อยๆครึ่งปีนี้ ก็จะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็จะมาสถิตภพพันธุด้วยนะคะ ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าองค์เกณฑ์มากๆเลยค่ะนะคะ ความสุขความสำเร็จความเจริญในครึ่งปีนี้จะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนครึ่งปีนี้นะคะ คู่รักครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การขยับขยายธุรกิจด้วย การลงทุนธุรกิจนะคะ ในครึ่งปีนี้ ส่วนบางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายในการทำบ้านปรับปรุงบ้านนะคะ หรือปลูกบ้านหรือได้บ้านนะคะ ตรงนี้ก็เกิดขึ้น การทำอะไรต่างๆนานานะคะช่องทางไม่ว่าจะหน้าร้านหรือไม่ว่าจะธุรกิจหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินออนไลน์ต่างๆทุกอย่างมาค่ะทุกอย่างเป็นโอกาสที่ดีมากๆเป็นครึ่งปีที่ชาวราศีมีนคู่ไหนอยากจะมีลูกโอกาสมานะถ้าอยากจะมีลูกอะนะคะตรงนี้ เป็นครึ่งปีที่เอ่อใครที่มีลูกแล้วลูกก็จะนำพาความสุขความเจริญมาสู่ครอบครัวด้วย นะคะ เป็นครึ่งปีที่แบบว่าโอ้จะมีลูกจริงๆค่ะมีนใครต้องการอยากจะมีลูกนะคะมีโอกาสมากๆแล้วก็ครึ่งปีนี้ จะมองว่าใครที่แบบว่าลูกโตแล้วอะไรอย่างนั้นอะนะคะ อ่าอย่างน้อยๆลูกจะนำพาสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาสู่ครอบครัวนะแล้วก็เป็นครึ่งปีของที่คุณจะมีโชคด้วยค่ะนะคะจะมีโชคนะที่สำคัญโชคบางทีอ่ะก็คือสัตว์สองเท้าก็คือลูกใช่ไหมแต่บางครั้งบางครอบครัวโชคตรงนี้อาจจะเป็นโชคในเรื่องของสิ่งดีๆข่าวดีงานใหม่ที่ดีโอกาสความเจริญก้าวหน้า นะคะโชคมาจากคู่ได้ นะคะมาจากคู่ได้ค่ะเอ่อเขาเรียกว่า ก็นั่งได้คู่อุปถัมภ์ส่งเสริมกันและกัน นะคะทำอะไรทำอะไรร่วมกันมันก็น่าจะเป็นความเจริญ นะของชาวราศีมีนอ่านอกนั้นนะคะนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมีแต่ในเรื่องของอะไร เอาช่วง มีน ครึ่งปีแรกราหูทับลักษณ์นะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่ง นะคะมีช่วงจังหวะหนึ่งก็น่าจะเป็นช่วงของมีนาถึงเมษาดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์ก็มาทับเช่นกับดาวอาทิตย์ก็อยู่ร่วมกับราหู ก็ระวังปัญหาบางปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นแต่ปัญหาบางปัญหาที่จะเกิดขึ้นมันก็น่าจะเป็นการจบสิ้นกับปัญหาคาราคาซังอะไรบางสิ่งบางอย่างธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะการได้อะไรเก่าๆการรอคอยการต่อสู้นะคะต่างๆคุณอาจจะได้สิ่งสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยกลับคืนมาได้นะคะอ่าแต่บางท่านก็ระวังในเรื่องของอะไร ปัญหาบางปัญหาบ้างนะคะปัญหาสุขภาพบ้าง นะคะช่วงครึ่งปีนี้นะ มันต้องมีนะคะปัญหาสุขภาพนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วก็ควรป้องกันควรระวัง ส่วน ใครที่ มีปัญหาเครดิตหรือมีปัญหาหนี้สิน นะมีปัญหาเอ่อบางสิ่งบางอย่างนะที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีคงคดีความนะคะดาวอาทิตย์จะมาทับลักษณ์ของคุณเนี่ยช่วงกลางช่วงก่อนช่วงครึ่งปีอยู่แล้วนะคะอยู่ร่วมกับราหูคดีคงคดีความต่างๆนานาที่ยืดเยื้อคาราคาซังที่คุณต่อสู้มาเชื่อได้ว่าคุณมีโอกาสสำเร็จค่ะนะคะอ่าทั้งนี้ทั้งนั้น คุณอาจจะได้ใครสักคนเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์ นะคะตรงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าคุณต้องเป็นฝ่ายถูกต้องด้วยนะนะคะไม่ใช่บอกโอ้โหใครมีคดีความมีสำเร็จไปหมดไม่ใช่คุณต้องถูกต้องด้วยนะคุณต้องไม่ได้เป็นฝ่ายแบบว่า กระทำผิด นะคะกระทำผิดอะไรอย่างนั้นนะคะจะมีในเรื่องของคดีความถ้าใครมีเรื่องของคดีความจะเป็นฝ่ายชนะนะคะตรงนี้จะมีใครสักคนเข้ามาเอื้อประโยชน์ส่งเสริมอุปถัมภ์นะคะ อ่ามาดูสำหรับคนที่มีรีบเก็บสละคนที่มีปัญหาความรักค่ะนะใครก็ตามที่มีปัญหาความรักนะคะ อยากจะบอกว่าด้วยความรักโลภโกรธหลงต่างๆนานาด้วยความยื้อความพยายามต่างๆนานาด้วยก่อนหน้านี้อาจจะมีการห่างๆเหินๆกันบ้างความรักไม่ดีขึ้นใช้ความพยายามต่อกันแล้วความรักอยู่ในผลประโยชน์หรือความรักเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของขัดแย้งในเรื่องของธุรกรรมการเงินอะไรก็แล้วแต่ ตรงเนี้ยนะคะ เอ่อน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละนะคะเริ่มเปลี่ยนใจเริ่มถอดใจก็หมายถึงยื้อกันมาแล้วนะคะเปลี่ยนใจแล้วถอดใจแล้วนะคะคนหนึ่งไล่ล่าคนหนึ่งไล่คนหนึ่งวิ่งหนีคนหนึ่งไล่ตามอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะคะมันยื้อกันไปยื้อกันมานะคะมันก็น่าจะมีโอกาสถึงจุดเปลี่ยนเช่นกันการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตการตัดสินใจกับความรักที่มันไม่ใช่ความรักที่มันไม่ไปไหนไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าความรักที่วนลูปเดิม นะหรือความรักที่คุณคบกับเขาที่สถานะของคุณกับเขามันไม่พัฒนาที่ดีขึ้นมันได้แค่นี้มันไม่ชัดเจนไปมากกว่านี้ละหรือมันไม่ดีไปมากกว่านี้ละบางท่านกำลังเป็นครึ่งปีที่จะต้องตัดสินใจมันจะมีเกณฑ์การห่างเหินค่ะ นะคะตรงนี้มันจะมีเกณฑ์การห่างเหิน โอเคทีนี้เรามาดูกันนะ ฝั่งเขาคนนั้นของคุณค่ะ โอ้โหไปแล้ว อยากจะเป็นตัวของตัวเอง ไปแล้วค่ะ บอกเลยค่ะความรักคู่ไหน วนลูปเดิมเนี่ยแล้วก็ไม่ดีขึ้นเนี่ยจบนะคะ หมายถึงอะไรไม่ใช่คู่ก็ต้องจบ เขาฟ้องมาอยู่แล้วค่ะทางใครทางมัน นะคะหรือคนของคุณเขาอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็ได้เขารู้สึกถึงความอึดอัดก็ได้นะคะเขาอยากจะรู้สึกถึงว่าเฮ้ยฉันสามารถทำอะไรก็ได้ด้วยความรักโลภโกรธหลงแหละ นะคะด้วยอารมณ์ความรู้สึกว่าความอยากรู้อยากลองอยากนู่นนี่นั่นนะคะเขาเรียกอารมณ์รักโลภโกรธหลงตรงนี้มันเกิดขึ้นนะจุดเปลี่ยนมันมา แต่ที่สำคัญก็จะมองว่า มันเป็นความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างมันเป็นความเขาเรียกว่ามันเป็นความจืดจางมันเป็นการถดถอยบางสิ่งบางอย่างบางท่านเคยอยู่ด้วยกันแฟนเก็บเสื้อผ้าหอบผ้าหอบผ่อนไปเลยค่ะนะคะบางท่านที่อยู่ด้วยกันอ่ะส่วนแบบว่าใครที่เป็นแฟนกันเป็นแค่คบกันเฉยๆเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าความรักตรงนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่แล้วนะคะหรือตัวเขาเองเขาก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้สึกว่าที่จะต้องชัดเจนกับคุณ แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองสองความรักไม่ดีขึ้นนะคะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปมันคุยกันไม่รู้เรื่องมันคุยกันไม่เข้าใจนะคะหรืออุปนิสัยที่แตกต่างอะไรที่มันแตกต่างมันยื้อกันแล้วสองคนยื้อเหมือนกันค่ะ นะคะเขาไปที่ชอบแล้วล่ะนะคะครึ่งปีนี้นี่ฝั่งเขานะ โอ้ อืม ชาวมีนคุณก็รู้สึกว่าคุณก็รอโอกาสวันข้างหน้าได้นะแนวโน้มชีวิตของคุณน่ะ ไหนๆถ้าความรักมันไม่ดีขึ้นเราก็ต้องทำใจนะคะก็ฟ้องมาว่าคุณก็ต้องทำใจ คุณก็ต้องกลับมารักตัวเองอยู่กับตัวเองให้เป็นหาความสุขใส่ตัวเองให้เป็นมองอนาคตเพื่อตัวเองเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของความรักทางเลือกใหม่ๆนะคะในเมื่อเรากับเขามันไม่สามารถมีความสุขกันได้ต่อไปเนี่ย <laughs> อ่า มันยังไงนะคะมันยังไงมันก็ จบ เลิกลา ยากมาก แต่ส่วนบางท่านจะมองในมุมกลับยกตัวอย่างว่าคุณกับเขามีโอกาสได้กลับมาคุยกันแต่สุดท้ายที่สุดการกลับมาคุยกันมันก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะคะหรือพยายามคุยกันหรือพยายามก็ได้ที่จะคุยกันที่แบบว่า พยายามแบบว่าเอาใจกันพยายามแบบว่าไม่ต้องมานั่ง กดดันกัน นะคะ ถ้าความรักที่มันไม่ใช่มันก็ต้องจบ ตรงนี้นะคะเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการตีตัวออกห่างอยู่แล้วต้องการจบอยู่แล้วนะคะก็อาจจะเป็นเขาก็ได้ นะคะของชาวมีน ใครที่อยู่ในความรักอึมครึมความรักทับซ้อนความรักของโลกสองใบเหยียบเรือสองแคมแน่นอนอยู่แล้วค่ะต้องมีฝ่ายใด เอ่อถ้าคุณเจอสถานะความรักอย่างนี้ก็หมายถึงตัวเขาเองแหละเขาทิ้งปัญหาเขาไม่สนใจ นะคะแต่ก่อนที่จะทิ้งปัญหามันมีปัญหาก่อน นะก่อนจะเทไปมันมีปัญหาก่อนคือปัญหาความรักที่มันไม่ดีขึ้น เข้ากันไม่ได้ ความแตกต่างมันมานะคะตัวเขาไปแล้วค่ะ นะคะไปเพราะความ พูดแบบ ภาษาบ้านๆเลยคือหมดใจอะนะคะคือการหมดใจเพราะบอกแล้วว่าตัวเขาเองตัวเขาเองเนี่ยเขาคิดว่าเขาเลือกถูกแล้วกับทางเลือกใหม่แล้วเขาคิดว่าคนที่เขาเลือกนั้นน่ะคือคนที่อยากจะไปชัดเจนหรือคนที่เขาไปเลือกเนี่ยมีอะไรที่เข้ากันได้นะคะมีอะไรที่เข้ากันได้ดีนะคะตรงนี้ หรือคนที่เขาไปเลือกเอาอกเอาใจเขาเก่งอะไรก็ว่ากันไปแต่รู้สึกว่าเขาเขาชัดเจนแล้วอะว่า เขาใช่แล้วเขาเลือกแล้วนะคะเขาจบแล้วเขาไม่ต้องการพยายามกับกับเราแล้วนะคะตรงนี้ก็น่าจะแบบนี้นะคะส่วนในบางเคส ก่อนหน้านี้ที่ห่างเหินกันที่ต่างห่างเหินเหมือนจบก็เหมือนไม่จบเลิกก็เหมือนไม่เลิกอย่างเงี้ย ยื้อกันไปยื้อกันมานะคะเอ่อยังมีอะไรที่ร่วมกันความรับผิดชอบอะไรที่มันยังร่วมกัน นะแต่เหมือนอารมณ์ต่างคนต่างอยู่นะคะก็อาจจะหมายถึง อาจจะตัดสินใจได้นะคะอาจจะตัดสินใจได้ตรงนี้นะ นะคะเพราะบางท่านน่ะห่างเหินกันและในกรณีบางเคส คนบุคคลที่สามไม่ใช่ใครด้วยอาจจะไม่ใช่ความรักครั้งใหม่ก็ได้อาจจะเป็นวงศาคณาญาติเข้ามาเกี่ยวข้องคนใกล้ตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คนโสดรอสักครู่นะ อืม เขาฟ้องมาว่าความรักมันเป็นทุกข์มากๆเลยสุดท้ายท้ายสุดคุณอาจจะรู้สึกได้อะอย่างน้อยๆคุณต้องมีความคิดของตัวเองอะว่าโอเคเวลาเปลี่ยนใจคนย่อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะเราก็แค่คิดตัดสินใจแล้วก็เอาอดีตมาเป็นบทเรียนของเรา นะคะว่าวันข้างหน้า ความรักแบบนี้เราจะรู้สึกเลยค่ะนะคะเราจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นกรรมมันเป็นทุกข์จริงๆมันเป็นคู่กรรมนะคะมันเป็นคู่กรรม เวลาเปลี่ยนวันข้างหน้าคุณก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแทนที่หรือมีใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคนนั้นจะเป็นคนที่ใช่กว่านะคะตรงนี้แต่สรุปสุดท้ายแล้ว ชาวมีนเจ็บยังไงทุกขนาดไหน มีหนักเรามองว่าคุณทุกข์คุณก็ทุกข์ไม่ได้ยาวนานเหมือนคนอื่นเหมือนเป็นปีปีเหมือนคนอื่น นะคะ คุณก็กลับมาเข้มแข็งของคุณได้แล้ววันใดวันที่คุณรู้สึกว่าคุณเติมเต็มพลังงานของตัวเองแล้วคุณจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาจริงๆคนที่มีความรักนะคะความผูกพันไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ไม่มีในเรื่องของอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันเป็นความรักด้วยใจนะคะสำหรับคน ชาวมีนนะ <coughs> มาดูชาวโสดกันนะ คุณอาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรักความผูกพันด้วยใจกันจริงๆอ่ะเพราะว่าเราจะเราจะมองว่าชาวราศีมีนคุณไม่ต้องการอะไรมากหรอกจริงๆแล้วคุณต้องการคนที่แบบว่า เอ้ยมีใจที่แท้จริง <coughs> ไม่ใช่มาแบบหลอกลวง ไม่ใช่มาแบบผลประโยชน์ นะคะ แต่ก็เชื่อว่าคุณก็ต้องได้เจอ อันนี้คือสำหรับคนที่มีปัญหา นะคะขอเน้นย้ำว่าใครก็ตามที่มีปัญหา ดวงถ้าไม่ใช่คู่กันยังไงก็ต้องจบกัน ปีนี้ปี ปีบอกเลยค่ะว่าครึ่งปีนี้เป็นครึ่งปีของชุลมุนมากหลายๆราศีด้วยไม่จำเป็นจะต้องชาวราศีมีนนะคะอืม หลายๆราศีด้วยค่ะจุดเปลี่ยนเยอะแยะมากมายพอดาวใหญ่ย้ายสามดวงเนี่ย นะคะ คนโสดความรักทางเลือกความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวโสด เป็นความรักที่น่าจะเข้ากันด้วยดีถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันหรือถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของปัญหาระยะทางหรือแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของอื่นก็ตามแต่เรามองว่าคุณกำลังจะพบรักทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆซึ่งเป็นความรักที่น่าจะดีกับคุณนะคะคือการเข้ากันได้ นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าความรักเข้ากันได้ เอ่อ ส่วนใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้นะก่อนต้นปีก่อนปีใหม่ เออเหอะ ใครที่คุยกันก่อนหน้านี้ก็อาจจะถ้าเป็นคนที่ไกลกันก็อาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะเจอกัน ชัดเจนต่อกันหรือไปไหนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเพื่อได้ความชัดเจนต่อกันว่าเขากับเรานะคะ เอ่อคนเราพอคบกันน่ะหรือคุยกันอย่างเงี้ยพอได้ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันก็จะได้รู้จักนิสัยใจคอมากขึ้นนะคะอันนั้นแหละนะคะของชาวราศีมีนเป็นแบบนี้ด้วยบางท่านได้พบคนไกลนะคะบางท่านชาวราศีมีนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายบ้านโยกย้ายงานโยกย้ายไปไหนโยกย้ายไปไกลๆคุณก็อาจจะได้พบใครสักคนที่เป็นคนไกลได้นะคะตรงนี้แต่บ่งบอกว่าความรักแบบนี้มันคือความรักส่งเสริมความรักอุปถัมภ์ในครึ่งปีนี้จะต้องได้เจอนะคะเอากรี๊ดสิคะชาวมีนรักสเปคจ๋ามาด้วยค่ะไม่รู้จะสเปคยังไงเลยค่ะทั้งส่งเสริมทั้งอุปถัมภ์ด้วยนะคะทั้งสเปคอีกต่างหากชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้เป็นคนตัดสินใจยังไม่กล้าตัดสินใจซะทีเดียวหรือเอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้อุ้ยคนนี้คนนั้นเข้ามาเอ๊ะเราจะเลือกใครดีอะไรอย่างนั้นเอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้ นะคะจะบอกว่าสองใจก็ไม่ใช่นะคะจะมองในมุมมองว่าคุณก็ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะแต่เรามองว่าครึ่งปีนี้เป็นครึ่งปีที่แบบคุณจะรู้สึกถึงความเชื่อมั่นกับคนที่เข้ามานะคะเชื่อมั่นในความรักเพราะครึ่งปีนี้จะได้คู่เข้ามาส่งเสริมค่ะ บางท่านได้คู่ไกลคู่คนต่างถิ่นแดนไกลนะคะส่วนบางท่านอาจจะไม่ใช่คู่คนต่างถิ่นแดนไกลอาจจะเป็นใครก็ได้ที่ในชีวิตประจำวันของคุณไปเกี่ยวข้อง นะคะไปเกี่ยวข้องอันนั้นได้หมดนะคะ มาแล้วอ่ะตัวเองความรักคนไกลแฮะ หรือหมายถึงคุณจะต้องมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอ๋อใบเดิมเลยอ่ะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานอะไรอย่างนั้นอ่ะมันไปเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของคุณนะคะเพราะว่าบางท่านน่ะไม่ได้ว่าต้องอยู่ไกลบ้านไกลเมืองทุกคนนะของชาวราศีมีนเนี่ยแหละค่ะคือโอกาสแต่ใครที่ต้องมีเกณฑ์การเดินทางไกล นู่นเลยค่ะนะคะมีนน่ะ นะคะคนไกลก็มาค่ะเป็นปีของความสุขเป็นปีของความสมหวังเป็นปีของความสมปรารถนาใครคบดูจูใครดูใจใครแอบดูใจกันนะคะก็อาจจะหมายถึงจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมละนะคะได้อยู่นะชาวราศีมีนนะคะเป็นคู่ที่ส่งเสริมไม่ว่าคุณจะชอบเพศไหนก็ตามนะ นะคะความรักครึ่งปีนี้ก็อาจจะหมายถึงอะไรจุดเปลี่ยนมานะคะจุดเปลี่ยนมามันก็คงภายในครึ่งปีนี้แหละครึ่งปีแรกนี่แหละนะคะอ่าเพราะว่าครึ่งปีแรกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มานี่นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โอเคน่าจะประมาณนี้ส่วนบางเคส อาจจะได้เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆวนเวียนป้วนเปี้ยนกลับมาอีกแฮะ อ่าใช่หรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาฟ้องขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะคนเก่า วนเวียนป้วนเปี้ยนแต่เชื่อว่า มันสายไปละ เชื่อว่าแบบนี้ เพราะยังไงปีนี้ก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมีนอยู่แล้วต่อให้มีคนเก่าวนเวียนป้วนเปี้ยนก็ต้องจบก็ต้องไม่ใช่ก็ต้องเป็นทางเลือกใหม่ จะมองในมุมมองแบบนี้มากกว่านะคะความรักครั้งใหม่ความรักที่ส่งเสริมความรักที่เกื้อหนุนความรักที่อุปถัมภ์ความรักที่คุณกำลังจะมีโอกาส นะคะหลักฐานชีวิต มีโอกาสความคิดตัดสินใจโอ้ยปีนี้ฉันอยากจะลงหลักปักฐานแล้วฉันอยากจะมีครอบครัวแล้วฉันอยากจะมีใครมาร่วมใช้ชีวิตแล้วมีโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะของชาวราศีมีนนะคะสำหรับชาวโสดนะครับมีนปีนี้เป็นปีดีของคุณนะคะเป็นปีดีมากด้วย แม้ว่าครึ่งปีหรือกลางปีหรือปลายปีก็ตาม นะคะดีสองต่อเขาเรียกว่าดีสองต่อเพราะปีเนี้ยปีหกแปดเนี่ยดาวพฤหัสย้ายข้ามราศีสองรอบนะคะก็ยังไงก็ต้องส่งผลดีกับคุณในปีหกแปดแล้วก็ปีหน้าอีกอ่ะ อ่านะคะชาวราศีมีนนี่แหละค่ะโอกาสมานะคะความสุขมาความสำเร็จมาความเจริญมานะความรัก ที่ไม่ว่าคุณจะเกิดความทุกข์ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาในชีวิตเขาคนนี้แหละค่ะจะมาทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะและที่สำคัญนะบางเคสได้คู่รวยมาก บางท่านจะได้คู่รวยมากนะคะหรือ สร้างความรวยร่วมกันนะคะชาวราศีมีนดีมากๆคู่พรหมลิขิต คู่ที่ต้องเป็นคนของคุณที่ต้องเข้ามาค่ะคนที่ต้องเป็นคนของคุณจริงๆอ่ะนะคะของชาวราศีมีน ไปมูสิคะไปมูไปขอพรค่ะ นะคะ มีไม่กี่องค์หรอกที่ขอพรเรื่องของความรักอ่ะ ขอพรค่ะ ใครมีเกณฑ์การเดินทางไปเที่ยวไกลๆก็ไปขอพรไกลๆได้นะ นึกภาพเอานะคะ ไปขอพรไกลๆคือที่ไหน หรือใกล้บ้านเราหรือประเทศไทยเรานี่แหละค่ะนะคะ ไปขอพรเทพแห่งความรักอย่างเงี้ยได้อยู่นะ มีตั้งหลายองค์นะคะ ถ้าอยากจะมีความสุขความสมหวังความสมปรารถนาในเรื่องของความรัก คนที่ไม่ใช่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพื่ออะไร เพื่อให้คนที่ใช่เข้ามาแทนที่ค่ะนะ เพื่อให้คนที่เป็นคนของคุณเข้ามาแทนที่จริงๆ ชาวมีนปีนี้จะเป็นปีของความสุขคู่รักเนื้อคู่ คู่ คู่รักเนื้อคู่ คู่พรหมลิขิต คู่ที่สร้างความเจริญ คู่ที่สร้างอนาคต ก็หมายถึงอะไร คุณกำลังจะมีใครสักคนหนึ่งที่กำลังจะมาเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะ อ่า และบางท่านโชคดีมากๆ ได้สร้างครอบครัวนะ นะคะ บางท่านโชคดีมากๆเลยค่ะ ชาวราศีมีนได้สร้างครอบครัวจะมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มค่ะ เขาฟ้องมานะ ใครอยากจะมีร่าง <laughs> เอ่อ ก็ฟ้องมาอีกแล้วอ่ะ ตัวเอง ตัวเองลองไปขอพรนะ ลองไปมูเตลูดูนะคะ อ่า ขอพรได้ มูเตลูได้นะคะ ตรงนี้จะมีโอกาสในเรื่องของความรักนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ช่วง ช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าช่วงมกราคมกุมภาเนี่ย คุณก็ยังได้ดาวเกตมะเร็งด้วยอ่ะนะคะ ได้ดาวเกตมะเร็งด้วยนะคะ ตรงนี้ขอพรสิ บางท่านมีเกณฑ์การเดินทางกลับไปเที่ยว ไปเที่ยวด้วย ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีมีนในเรื่องของความรักครึ่งปี ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ มีความสมหวัง มีความสำเร็จมากๆ คนที่มีปัญหาความรักให้ประคับประคองกันไปให้ได้ ถ้าประคับประคองกันผ่านไปไม่ได้ครึ่งปีนี้จะเป็นครึ่งปีของการจบการเลิกลานะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ มีความสมหวังสมปรารถนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำคัญ เป็นปีที่คุณจะมีความเจริญความรุ่งเรืองนะคะ เอ่อ ก็น่าจะประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังนะคะ ใครที่เป็นชาวราศีมีนที่ฟังถึงตรงนี้ พิมพ์ ห้าหก มาได้ เพราะ หก ก็คือดาวตัวแทนความรักด้วย พิมพ์ ห้าหก ค่ะ นะคะ ชาวมีน ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ยังติดตามยังเป็นกัลยาณมิตร และก็ยังเป็นกำลังใจกันเสมอมา แล้วก็คาดหวังว่ายังเป็นกำลังใจกันแบบนี้เสมอไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญเจริญเฮงเฮงเฮงมากๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ